พูดถึงโควิดแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรายังอยู่กันที่เรื่องนี้เนี่ยแหละฮะแต่ว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวคนไทยก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นกระแสฮิตกันมากนะครับคุณชิป
ครับ ครับ
การซื้อประกันโควิดแล้วก็เรื่องของตอนนี้มีประกัน
โอ้ใช่เลย ครับ
ผลข้างเคียงวัคซีนกันด้วยเนี่ยคำถามคือมันจำเป็นหรือเปล่า
นั่นน่ะสิเรื่องนี้มีคำตอบจากเบอร์หนึ่งของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับนายแพทย์จเด็จธรรมทัตอารีอีกสักครู่กลับมาติดตามครับ
ต้องถามท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าตั้งแต่เกิดการระบาดของโควิด
ครับ
-19 ตั้งแต่ต้นปีที่แล้วมาจนถึงตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมซื้อประกันโควิดกันบ้างหรือเปล่าหรือต้องถามอย่างนี้นะคุณชิป
ครับ
ซื้อกี่ฉบับครับ
นั่นน่ะสิซื้อกี่ฉบับ
ผมเองเหรอครับฉบับเดียวครับ
<laughs> ฉบับเดียวนะมีบางคนบอก
ใช่ครับ
4-5 ฉบับเลยนะพรรคพวกกันเนี่ยเขาบอกว่าสมมติว่าติดโควิดจริงๆเนี่ยหวังจะได้ค่าทดแทนเป็นล้านบาทนะ
โอ้กะจะรวยเลย
ก็จะรวยเลย
ครับ
ส่วนผมไม่ได้ซื้อแล้วดูเหมือนจะโชคดีที่เหมือนจะตัดสินใจถูกนะเพราะว่าทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ย
ครับ อ๋อคุณหมอจเด็จธรรมทัตอารีครับ
ใช่ ยืนยันชัดเจนนะครับว่าความจริงแล้วไม่จำเป็นนะทำไมถึงไม่จำเป็นเราไปฟังเหตุผลจากนายแพทย์เจเด็ดครับ มันเกิดปรากฏการณ์คนที่แห่กันไปทำประกันชีวิตซื้อประกันชีวิตในช่วงโควิดโดยเฉพาะเลยเนี่ย มันอธิบายได้ยังไงครับว่ามันจำเป็นจะต้องซื้อไหมครับ
จริงๆในแง่ของระบบเราเนี่ยไม่จำเป็นแต่เพียงแต่ว่าด้วยความกลัวและความไม่เข้าใจท่านอาจจะ
ครับ
ไปซื้อทีนี้เวลาเราไปซื้อเราต้องดูว่าเราซื้ออะไรอยู่
ครับ
อะไรคือสิทธิประโยชน์ที่ระบบประกันนั้นจะพึงให้ในอดีตเนี่ยเราไม่ได้ห้ามท่านซื้อประกันเอกชนนะครับเพียงแต่ว่าประกันเอกชนอาจจะมาช่วยเสริมในบางเรื่องเช่น
ครับ อ๋อ
เราป่วยด้วยโรคทั่วๆไปโรคหัวใจโรคอะไรเนี่ยเราไปนอนโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
เอกชนอาจจะมาเสริมว่าท่านไปนอนห้องพิเศษได้อย่างนี้เขาก็มาเสริมในส่วนนี้แต่ปัจจุบันเวลาคนแตกตื่นไปซื้อเนี่ยบางครั้งเนี่ยต้องเรียนว่าในแง่ของค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดเนี่ยจริงๆรัฐดูแลให้อยู่แล้ว
อ๋อ ครับ ครับ ดูแลให้ครับ
แต่ว่าเอกชนอาจจะมาเสริมในบางส่วนที่ เรายังรู้สึกไม่มั่นใจ
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆโควิดนี่ถ้าไม่มีนะฮะต้องพูดว่าโควิดมันเป็นโรค
อ๋อ
ที่เราเลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
วันเมื่อไรก็ตามที่ท่านป่วยเนี่ยโรงพยาบาลจะเป็นคนจัดบริการที่เหมาะสมกับท่านตามความรุนแรงท่านเพราะฉะนั้นท่านจะไปเลือกนู่นเลือกนี่ไม่ได้
ครับ ครับ
แต่หลายท่านก็ด้วยความอาจจะไม่เข้าใจก็ซื้อประกันตรงนู้นตรงนี้
ครับครับ
แม้กระทั่งฉีดวัคซีนเนี่ยนะก็จะซื้อประกันกันจริงๆระบบการฉีดวัคซีนเนี่ยเราได้ดูแลอยู่แล้วว่า
อ่า ครับ ใช่ อ่า
เราเข้าใจว่าวัคซีนเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดในช่วงภาวะฉุกเฉิน
ครับ
ยังไม่สมบูรณ์มันอาจจะเกิดผลข้างเคียงได้บ้างฉะนั้นรัฐก็เตรียมงบประมาณส่วนหนึ่งไว้สำหรับท่านไปฉีดแล้วเกิดความเสียหายก็มีให้อยู่แล้ว
อันนี้น่าสนใจครับ
แต่บางท่านด้วยความไม่สบายใจไม่มั่นใจท่านก็จะซื้อประกันด้วยอันนี้เราก็ไปบังคับไม่ได้เพราะ
อ่า
ทำได้แต่ว่า คนที่ไม่มีสตุ้งสตางค์นะครับท่านไม่จำเป็นต้องดำเนินการอย่างนั้นเราก็ดูแลให้อยู่แล้วก็คิดว่าคนหมู่มากเนี่ยที่ยังไม่มีกำลังพอเนี่ยและยิ่งในภาวะวิกฤตเนี่ยท่านไม่จำเป็นต้องซื้อประกันอะไรเพิ่มก็สามารถจะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
ต่อสู้กับวิกฤตนี้ได้
ถ้าใช่พูดชัดๆอีกทีคนอยากจะ มีความมั่นใจว่าชดเชยให้ยังไงครับรายละเอียดเป็นยังไงครับ
อย่างเช่นถ้าท่านสงสัยว่าท่านเป็นกลุ่มผู้ป่วยเนี่ยตอนนี้ท่านไปโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชนเนี่ย
ครับ
แล้วคุณหมอว่าสงสัยว่าท่านจะป่วยตรวจเนี่ย
อืม
ท่านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ครับ
ทางโรงพยาบาลก็จะมาเบิกกับสปสช.เอง แต่เมื่อตรวจเสร็จท่านพบว่าท่านเป็นโควิด
อ่า
โรงพยาบาลที่ท่านไปตรวจไม่ว่าจะรัฐหรือเอกชนก็จะจัดบริการให้ท่านตามความรุนแรงของท่าน
อื
ไม่ว่าท่านจะต้องนอนโรงพยาบาล
ม ครับ
นอนยังห้องแยกโรคนอนยัง ICU นอนยังโรงแรมที่เอามาใช้เป็นโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลสนามทั้งหมดเนี่ย
อ๋อ
โรงพยาบาลจะมาเรียกเก็บจากสปสช.โดยที่ท่านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ครับ ชัดเจนครับ
แล้วเมื่อ ท่านรักษาหายต้องไปอยู่บ้านมีการติดตาม
อา
ทั้งหมดค่าใช้จ่ายจะมาเก็บกับสปสช.
โอ้
ถ้าท่านเป็นสิทธิประกันสังคมหรือสวัสดิการข้าราชการหรือสิทธิอื่นๆสปสช.ก็จะทำหน้าที่ไปเรียกจากหน่วยงานต้นสังกัดท่านแล้วไปจ่ายให้โรงพยาบาลเอง
ครับ อืม
ดังนั้นกลไกตรงนี้ก็คือหมายความว่าท่านในเรื่องโควิดเนี่ย
ครับ
ท่านไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้น
อืม
ถามว่ารัฐบาลทำอย่างนี้เพื่ออะไรจริงมันอยู่ในรัฐธรรมนูญเลยนะครับ
ครับ
ว่าโรคระบาดนี้รัฐบาลต้องดูแลเพราะเรารู้ครับว่าการที่โรคระบาดแล้วเอาเรื่องเงินมาเป็นอุปสรรคเมื่อไหร่ทำให้คนหนีจากการตรวจหรือว่าหนีจากการรักษาเมื่อไหร่เนี่ย
อืม อืม ครับ อืม
มันจะทำให้ประเทศนั้นคุมการระบาดไม่ได้เลย
อ๋อครับ
ดังนั้นกลไกนี้เป็นกลไกหนึ่งที่ในประเทศเราแม้จะมีการแพร่กระจายอย่างมาก
ครับ
ยังเชื่อว่ากลไกการเงินเนี่ย
อา
จะไม่เป็นอุปสรรคทำให้การคว้บคุมเนี่ยยากขึ้น
โอ ครับ ครับ
มีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นจะไล่ตามตรวจยังไงให้เร็วที่สุด
อา <chuckles> ครับ
ไล่เจอคลัสเตอร์ให้เร็วที่สุดทำยังไงให้เกิดคน ได้รับการตรวจมากที่สุดอันนั้นเป็นปัญหาเดียวเท่านั้นที่ตอนนี้คือกำลังคนของเราที่ต้องลงไปทำ
ครับ หนึ่งเรื่องของผลข้างเคียงมีนโยบายชดเชยยังไงครับ
คือวัคซีนกำลังจะมา
ครับ
ในอดีตเนี่ยเราจะพบว่าคนปรารถนาจะฉีดวัคซีนนี่น้อยอันเนื่องจากการระบาดไม่ค่อยเยอะ
ครับ
แต่ช่วงนี้เริ่มเยอะขึ้นเนี่ยคนก็อยากจะฉีดวัคซีนเยอะขึ้นอย่างที่ผมเรียนนะครับวัคซีนทุกตัวในโลกนี้
ครับ อืม
ยังเป็นวัคซีนที่พูดง่ายยังไม่สมบูรณ์
ครับ
เป็นวัคซีนที่ใช้ในภาวะฉุกเฉิน
ครับ
ดังนั้น ปฏิเสธไม่ได้ว่าบางครั้งบางคนเนี่ยเวลาฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยอาจจะเกิดผลข้างเคียงบ้างเช่นบางคนมีชาบางคนมีปวดบางคนมีไข้ไปหลายวัน
ครับ ครับ
บางคนนี่ต้องนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเลยดังนั้นสิ่งที่เรากำหนดกติกาขึ้นมาก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านไปฉีดวัคซีน แล้วท่านต้องประสบ ปัญหาจากวัคซีนเนี่ยค่ารักษาท่านไม่ต้องเสีย
ครับ
อันนี้ชัดเจนนะฮะ
โอ้ ครับ
อันนี้โรงพยาบาลใช้เท่าไหร่มาเก็บจากสปสช.กับระบบที่เราจัดไว้
อา ครับ
ส่วนตัวท่านเองท่านฉีดวัคซีนเกิดต้องล้มหมอนนอนเสื่อไปทำงานไม่ได้
ครับ อืม
ไอ้ค่าป่วยการหรือค่าเสียเวลาท่านเนี่ยทางสปสช.ก็ได้เตรียมงบประมาณจากรัฐบาลส่วนหนึ่งมาเพื่อจ่ายให้ตัวท่านเพราะฉะนั้นเราจ่าย 2ขา
โอ้ ครับ
ขาหนึ่งจ่ายให้โรงพยาบาลเพื่อการรักษา
ครับ
อีกขาหนึ่งจ่ายให้ตัวผู้ป่วย
อา
ทีนี้เราจะจ่ายยังไงก็ต้องท่านต้องร้องหรือว่าให้ข้อมูลเรามากับหน่วยที่ท่านไปฉีดท่านสามารถจะไปยื่นเรื่องที่โรงพยาบาลที่ท่านฉีด
ครับ อืม
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหรือว่าเขตสปช.เนี่ยเขาก็จะรวบรวมเรื่องของท่านว่าโอ้ท่านฉีดวัคซีนแล้วเกิดอาการไม่พึงประสงค์อย่างไร
ครับ ครับ อา
ส่งให้อนุกรรมการที่เรามีอยู่ทั่วประเทศเนี่ย 13 เขตพิจารณากันทุกสัปดาห์
อ๋อครับอืม โอ้
พิจารณาดูว่าไอ้ที่ท่านฉีดนี่เกี่ยวกับวัคซีนไหม
ครับ อาใช่
ถ้าเกี่ยวกับวัคซีนแล้วเนี่ยไอ้เนี่ยมันเป็นความเสียหายที่ท่านต้องเสียงานเสียการอะไรหรือไม่เราก็จะมีกลวิธีในการที่จะกำหนดว่าจะชดเชยให้ท่านเท่าไหร่
ครับ อืม อ๋อ ครับ
และภายใน5วันเราก็พยายามจะจ่ายเงินให้ท่านเพื่ออย่างน้อยเป็นการแสดงความเจตจำนงว่า
อืมๆครับ
เมื่อท่านมาให้ฉีดวัคซีนกับรัฐบาลซึ่งรัฐบาลเป็นเจ้าภาพในการจัดวัคซีนให้เกิดความเสียหายใดๆเนี่ยรัฐบาลดูแลอย่างครบวงจรครับ
ครับ อาๆครับ ครับกรณีที่มันเลวร้ายที่สุดเนี่ย
ครับ
ถึงกับเสียชีวิตเนี่ยยังไงครับเราช่วยเหลือขนาดไหน
ก็เราก็มีค่าชดเชยให้เบื้องต้นเป็น 400,000 บาทต้องเรียนนะครับค่าชดเชยตรงนี้เป็นเบื้องต้น
ครับ อ๋อ ครับ
บางท่านก็บอกอุ้ยเราทำไมจ่ายน้อยจ่ายมากคือเราไม่อยากให้เกิดหรอกครับแต่ว่าเรายอมรับว่าบางครั้งอาจจะมีถึงแม้จะน้อยมากๆแต่ถ้าเราไม่เตรียมกติกานี้ไว้ก่อนเนี่ยบางครั้งในช่วงฉุกละหุกเนี่ยอาจจะดำเนินการไม่ทัน
ใช่ครับ อืม ครับ ครับ
ตรงนี้ต้องเรียนว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นเบื้องต้น
อา
ไม่ต้องพิสูจน์ถูกผิด
ครับ
และเป็นเหตุสุดวิสัย
อืม
ท่านจะตรงนี้ไปเลยแต่นอกเหนือจากนั้นถ้าไม่พอใจยังไงท่านจะไปร้องเรียนอะไรเพิ่มเติมนั้นเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลจะดำเนินการได้
ครับ อืม ครับ
แต่เราจากประสบการณ์ของเรานะกลไกตัวนี้ เป็นกลไกที่ช่วยทำให้สถานการณ์การดำเนินการหลายๆเรื่องดีขึ้น
ครับ
ในทางการแพทย์เนี่ยต้องยอมรับว่าความเสียหายที่เกิดจากการแพทย์ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยอย่างน้อยรัฐต้องเข้ามาดูแล
อืม ครับ
นี่ล่าสุดก็ทราบว่าทางไต้หวันหรืออะไรเงี้ยท่านก็สนใจอยากจะให้เราช่วยแชร์ประสบการณ์พวกนี้ด้วยอะไรเนี่ย
ครับๆอ๋อ ครับ
เราก็คิดว่าถ้ามีโอกาสเหมาะสมเราก็จะ
อืม
อธิบายเรื่องราวพวกนี้เพราะว่าทุกบริษัทวัคซีนตอนนี้ถามหาหมดว่าทุกรัฐบาลท่านเตรียมกลไกดูแลเรื่องพวกนี้อย่างไร
ครับ สถานการณ์เกี่ยวกับคนไข้หาเตียงหาโรงพยาบาลตอนนี้คลี่คลายลงหรือยังครับ
ถ้าณตอนนี้คิดว่าดีขึ้น
ครับ
เนื่องจากว่าต้องเรียนนะฮะตั้งแต่เดือนเมษาช่วงสงกรานต์เป็นต้นมาเนี่ย จำนวนคนไข้นี่เยอะขึ้นอย่างรวดเร็ว
ใช่ครับ
แล้วก็จำนวนเตียงในโรงพยาบาลเนี่ยไม่พอ
อืม
ทำให้เกิดปัญหาในการที่ประชาชนผู้ป่วยบางคนเนี่ยต้องรอเตียงหลายวัน
ครับ
ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเราก็ใช้วิธีการคือให้ท่านอยู่บ้านก่อนอย่าเพิ่งไปไหนแล้วเราก็พยายามประสานหาเตียง
อืม
และตอนนั้นโรงพยาบาลหลายแห่งเนี่ยพยายามจะเปิด โรงพยาบาลให้มากที่สุดก็ไปใช้โรงแรมบ้างใช้โรงพยาบาลสนามบ้าง
ครับ อืม
เมื่อผ่านไปสัก 13-14 วันแล้วเนี่ยคนไข้กลุ่มแรกที่เข้าไปก็เริ่มทยอยออกส่วนหนึ่ง
ครับ
จะเห็นว่าขณะนี้ถ้าดูในแง่ของการเทิร์นหรือว่าการหมุนของผู้ป่วยเนี่ยจำนวนเตียงที่มีอยู่เนี่ยค่อนข้างจะเพียงพอ
ครับ อืม
เพียงแต่ว่าต้องยอมรับว่าบางครั้งยังจะมีคนไข้ที่แม้จำนวนเตียงที่พออาจจะอยู่ไกลหน่อย
ครับ
อาจจะอยู่ไม่ตรงดังนั้นเราก็ใช้วิธีการคือก็ต้องขอร้องประชาชนผู้ป่วยก่อนว่าอาจจะไม่ใกล้บ้านนะตอนนี้อาจจะไปตรงนั้นก่อน
ครับ อืม ครับ
ถ้าระบบตรงนี้ต้องเรียนว่าก็ดีขึ้น
ครับ
แล้วก็ทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็ได้เปิดโรงพยาบาลสนามหลายแห่ง
ครับ
ในตอนแรกอาจจะถูกวิจารณ์บ้างโรงพยาบาลสนามไม่น่าอยู่ตอนนี้ก็ไปเปิดบุษราคัมที่
ครับ อืม
Impact ซึ่งใหญ่โตดูหรูหราขึ้นแล้วก็
ครับ ครับ
มีฉากกั้นอะไรเรียบร้อยก็รู้สึกเป็นที่พึงพอใจแล้วก็เข้าใจว่าทางกระทรวงก็จะเพิ่มเตียงเพิ่มขึ้นอีก
ครับ
ก็คิดว่าสถานการณ์ตอนนี้ไม่น่าจะมีประเด็นจนน่าเป็นห่วงนะครับ
ครับ Hospitel ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับการใช้ Hospitel
Hospital ต้องเรียนว่าเป็นแนวคิดจากการที่ถ้าเราจำได้อู่ฮั่นเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
ใช่ครับ
อู่ฮั่นเนี่ยสร้างโรงพยาบาลภายใน10วันนะเป็นพันเตียงเลย
ใช่ๆครับ
แต่บ้านเรามาดูแล้วเราคงไม่มีศักยภาพหรอกครับในการสร้าง
อืม ครับ
แต่เรากลับมีทรัพยากรที่เหลือก็คือโรงแรมเพราะว่าเราเป็นประเทศท่องเที่ยว
อืม ครับ ใช่
โรงแรมหลายแห่งเนี่ยก็ทราบอยู่ไม่มีนักท่องเที่ยวมาหรอกครับ
ๆครับ
ท่านก็มาเสนอตั้งแต่ตอนนั้นผมจำได้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยทางโรงแรมหลายแห่งก็มาเสนอว่า
ครับอืม
จะเป็นไปได้หรือไม่ที่จะใช้โรงแรมเนี่ยให้เหมือนโรงพยาบาล
ครับ อืม
เราก็มีหน่วยงานไปดูนะครับว่าเอ๊ะในแง่ความปลอดภัยหรืออะไรเนี่ยดูได้ไหม
ครับ อืม
ก็เลยเป็นแนวคิดใช้โรงแรมมาเป็นโรงพยาบาลแล้วเปลี่ยนชื่อเป็น
ครับ อา
Hospital
ครับ
แรกๆเนี่ยก็ไม่ค่อยมีคนไข้นะฮะ
อือฮึ
ก็ใช้เอาคนที่มาจากต่างประเทศบ้างมาอยู่บ้าง
ครับ
ปรากฏว่าตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นมาเนี่ยพบว่าจำนวนคนไข้เยอะขึ้น
อา อ๋อเยอะขึ้น
ก็เลยมีแนวคิดว่า
ครับ
จะไปรับคนต่างประเทศทำไมก็รับคนป่วยในประเทศเลยแล้วเอาเข้าไปอยู่ในโรงแรมแทนเลยก็แปลงจากโรงแรมที่รับคนที่เดินทางกลับจากต่างประเทศเนี่ยให้มารับผู้ป่วยในประเทศเลย
อ๋อ ครับ อา อ๋อครับ
ขณะนี้ก็เป็นอาจจะเรียกว่าเป็นนวัตกรรมสำหรับเราก็ได้นะครับว่าใช้โรงแรมมาเป็นโรงพยาบาลแต่ทั้งหมดเนี่ยต้องดูเรื่องความปลอดภัย
ครับ ครับ ใช่ครับ
และต้องเรียนนะครับ โรงแรมมีหลายครั้งบอกมีหลายระดับ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยจริงๆต้องมีมาตรฐานการแพทย์เดียวกันทั้งนั้นเพราะเราไม่ใช่ใช้โรงแรมเป็นเรื่องของความสะดวกสบาย
โอ้ครับ ครับ
แต่เราใช้โรงแรมมาทำหน้าที่แทนโรงพยาบาล
อืม
ดังนั้นเราใช้เพียงแค่พื้นที่
ครับ
อาหารก็ไม่ได้แตกต่างกัน
อืม
อาจจะดูห้องพักเดิมเป็นหรูหรากว่าไม่หรูหรากว่าแต่จริงๆความจำเป็นจริงๆคือเรื่องของพื้นที่ที่จะอยู่แล้วให้มีคุณหมอคุณพยาบาลเนี่ย
ครับ อา ครับ
ลงไปดูแลตลอด 24 ชั่วโมงดังนั้นจริงๆโรงแรมทุกแห่งที่เข้ามาเนี่ยผมว่าเข้าใจและหลักทุกท่านเนี่ยมีจิตสาธารณะ
อา อืม ครับ
ที่อยากจะช่วยระบบ หลายโรงแรมนี้ท่านยังอยู่ได้ตลอดเลยนะเป็นปีเพราะว่าท่านได้รับงบประมาณในส่วนที่อย่างน้อยท่านบุคลากรท่านก็ยังสามารถทำงานได้
อ๋อครับ อ๋อครับ
ใช้แทนที่จะรับนักท่องเที่ยวก็รับผู้ป่วย
ใช่ๆค่าใช้จ่ายส่วนนี้ก็คือสปชก็ช่วยดูแลด้วย
เพียงแต่ เราตามไปจ่ายให้อยู่แล้วเป็นข้อตกลงกันอยู่แล้วว่า
โอ้ครับ ครับ
ถ้าท่านโรงแรมเข้ามาใช้เราจะมีค่าใช้จ่ายอย่างไรต้องเรียนว่าเราไม่ได้จ่ายท่านเยอะมากมายแล้วโรงแรมหลายท่านเนี่ยท่านเข้าใจแต่ท่านก็ขอเพียงแค่ให้ท่านอยู่ได้เอา
โอ้ ครับ ครับ อืม
สามารถที่จะบริหารจัดการได้หลายโรงแรมเนี่ยอยู่ได้
ครับ ครับ
ด้วยนวัตกรรมนี้ ก็ เรียนนะครับว่าประชาชนหลายคนอาจจะบอกไปอยู่โรงแรมตรงนั้นอยากจะเลือกโรงแรมตรงนั้นโรงแรมนี้บางทีท่านเลือกไม่ได้แต่ว่า
อา ครับครับ
โรงแรมทุกโรงเนี่ยเราอยู่ในเรื่องของมาตรฐานการให้บริการไม่ใช่มาตรฐานความสะดวกสบาย
อ๋อ
แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะหลายท่านก็ชอบที่จะเข้าไปอยู่โรงแรมครับ
ครับ อา ครับคราวนี้พูดถึงอัตราผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยทุกวันยังดูน่าเป็นห่วง จนมีความรู้สึกว่าเหมือนจะชินชากับตัวเลข 20-30 ตลอด แนวโน้มจะเป็นยังไงครับ
จริงๆถ้าดูจากอัตรานี้ยังอยู่ในระดับที่ไม่สูงแต่ว่าเนื่องจากจำนวนเพิ่มขึ้น
ครับ
การสูญเสียตรงนี้ก็เยอะขึ้นเราต้องเฝ้าระวัง
ครับ
แต่ว่าเนื่องจากจำนวนมันเยอะมันเลยทำให้คนที่จะเสี่ยงเสียชีวิตเยอะขึ้นดังนั้น
ครับ
นี่ก็คือนโยบายหนึ่งที่ ทำอย่างไรให้จำนวนไม่เยอะ เพื่อว่าคนที่เสียชีวิตมักจะต้องหนึ่งมีโรคประจำตัวมีบุคลิกบางอย่างหรือว่าต้องไปอยู่ใน ICU ต้องใส่ท่อช่วยหายใจทั้งหมดคือจำนวนมันแปรผันตามจำนวนผู้ติดเชื้อ
ครับ
ถ้าเราคุมผู้ติดเชื้อได้จำนวนเสียชีวิตก็ลดลง
ครับ
เพราะว่าอัตรามันยังคงที่อยู่เพลินจำนวนมากขึ้นเสียเยอะถึงจุดหนึ่งที่โรงพยาบาลเรารับไม่ไหวเนี่ยตรงนี้มันจะเกิดโกลาหลแล้วอัตราเสียชีวิตจะสูงเกินกว่าที่ควรจะเป็น แต่ณขณะนี้ด้วยความที่เราพยายามระมัดระวังและรักษาเร็วเนี่ยก็ยังเชื่อว่าระบบสาธารณสุขของเรายังรับมือได้จะมีปัญหาอยู่บางจุดก็คือในกรุงเทพปริมณฑล
ครับ ครับ
ถ้าจะเห็นว่าในต่างจังหวัดนี่ค่อนข้างจะ อยู่ในวิสัยที่ควบคุมได้ครับ
โอเคสิ่งที่ท่านเลขาธิการสปช.อยากจะฝากประชาชนคนไทยณนาทีนี้เลยคือเรื่องอะไรสำคัญที่สุดที่คิดว่าอยากจะขอความร่วมมือมาก
อันหนึ่งคือการควบคุมการระบาดที่ดีที่สุดคือการที่ดูแลตัวเองในการป้องกันการติดเชื้อ
ๆครับ ครับ
แล้วก็ระบบต้องค้นหาผู้ป่วยได้เร็วดังนั้นการที่ประชาชนทุกคนให้ความร่วมมือต่อรัฐในตามคำแนะนำซึ่งประเทศไทยเรานี่ต้องยอมรับว่าให้
ครับ
ความร่วมมือดีมาก ใส่หน้ากาก
ครับ
ล้างมือ distancing นะครับแล้วก็ผนวกกับภาครัฐเองที่จะต้องเร่งในการค้นหากลุ่มผู้ป่วยและแยกออกมา
ครับ
แล้วก็รีบนำมารักษาอย่างรวดเร็วอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะต้องขอความร่วมมือจากประชาชนทุกคน
ครับ
อันหนึ่งที่ให้ความมั่นใจได้นะครับว่าประเทศไทยเราการมีหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้านี่มีส่วนช่วยท่าน
ครับ
ค่ารักษาทั้งหมดยืนยัน ว่ารัฐบาลได้ดูแลเตรียมงบประมาณไว้แล้ว
ครับ
ไม่ว่าท่านไปรักษาโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชน เป็นการรักษาที่เราลงไปดูแลให้หมด จึงไม่มีใครที่จะต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆจากการรักษาพยาบาลไม่มีใครต้องล้มละลายจากการเจ็บป่วยด้วยโควิด ไม่มีใครเข้าไม่ถึงบริการจากการที่สงสัยหรือป่วยเป็นโควิด
ครับ
นี่คือปรัชญาของระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าที่นานาอารยประเทศก็อยากให้เกิด ในเมื่อประเทศไทยเรามีอยู่แล้วผมก็หวังว่าทุกท่านจะได้ให้ความเข้าใจและใช้ระบบนี้เพื่อเป็นประโยชน์ในช่วงนี้เราคงรับไม่ได้นะครับที่ประชาชนเราป่วย14วันแล้วบอกว่าต้องไปเสียกู้หนี้ยืมสินมาอีกล้านหนึ่งมาจ่ายตรงนี้รัฐบาลดูแลให้หมดก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ตรงนี้เบื้องต้นหากท่านมีข้อสงสัยก็อาจจะต้องขอประชาสัมพันธ์เบอร์สายด่วนเรานิดนึงนะฮะ1330 จะเป็นเพื่อนของท่านช่วยท่านได้ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์การถูกเรียกเก็บเงินการเข้าไม่ถึงบริการการหาเตียงไม่ได้ทุกอย่าง
ครับ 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 ครับ
ท่านกรุณาใช้บริการเราเราเปิดตลอด24ชั่วโมง7วันตลอด24ชั่วโมงถ้ามีปัญหาใดๆถ้าท่านโทรมาเราอย่างน้อยเราช่วยแก้ปัญหาให้ท่านได้
ครับ ก็มีข้อเปรียบเทียบนะบางประเทศก็บอกว่าโอ้โหถ้าหากได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยอัตราค่าใช้จ่ายค่าชดเชยเยอะมากนะ
ครับ
บางประเทศเป็นล้านบาทเลยนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพเศรษฐกิจของแต่ละประเทศด้วยนะครับ
อืม ครับ
เราจะไปคาดหวังว่าโอ้โหเราต้องดีกว่าเขาต้องสูงกว่าเขาต้องแพงกว่าเขานะครับมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายตัวแปรเหมือนกันแต่ถ้าหากมีปัญหาเรื่องนี้นะครับ
ครับ
สปสช.เขามีสายด่วนอยู่แล้วอย่างที่ท่านเจตว่าคือ
ย้ำอีกที 1330
1330ครับ ครับสายด่วนสปสช.ปรึกษา
ครับ เนี่ย